กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมก็อยู่ผมนะ เกมใหม่ล่าสุดนะ ต่อ VPN ฟิลิปปินส์นะจ๊ะ ถ้าต่อ VPN ฟิลิปปินส์ก็จะเจอเกมนี้นะผมเนาะ นี่ก็ เดี๋ยวจะทิ้ง ชื่อเกมไว้ให้ค้นหาด้วยนะก็ ใครมองหาร้านเติมเกมนะสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up นะ ร้านเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง O Top Up นะครับผมเนาะ เฮ้ย หายไปไหนอะ เดี๋ยวนะฮะ โลโก้หาย <laughs> ก็มีทุกเกมให้ท่านเลือกสรรนะใน store ไทยแล้วก็พรุ่งนี้จะมีเกม Summoner War Chronicle เนาะก็เติมกับร้านเราจะถูกมากๆเลยนะยังไงฝากร้านเติมเกมไปด้วยนะสำหรับ O Top Up มีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะใน store ไทยใหญ่มีหมดนะ มาดู gameplay กันนะเกมนี้น่าสนใจมาก เดี๋ยวมันจะเข้าไทยนะผมเนาะ เราก็แอบเล่นก่อนที่ store ฟิลิปปินส์แล้วกันนะ บอกเลยว่างานดีจัดจัด นี่ กด skip ข้ามไม่ได้ด้วย ก็จะเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษแต่ผมเห็น ภาพโปสเตอร์มันนะมีภาษาไทยด้วยนะเดี๋ยวค่อยลองปรับดู อันนี้ทำอะไรไม่ได้เลยครับมันไม่ให้กดอะไรเลย มาถึงก็ให้เลือกนะครับผมแล้วก็เลือกผู้ชายนะครับผม งานดีมีคุณภาพมาอีกแล้วครับท่านสำหรับ store ฟิลิปปินส์เนี่ย ช่วงนี้ใครไม่มีเกมเล่นก็ จัดได้เลยครับผม ขอตั้งชื่อก่อนนะฮะ โอเค มาแล้วครับความอลังการเนี่ยแล้วตัวละครมันน่ารักด้วยนะไม่ใช่อะไร น่าเล่นมาก ผมเห็นเหมือนมีภาษาไทยด้วยนะ skip ข้ามเลย เสียเวลา <laughs> นี่มาแล้วครับผม เองไง โคตรเท่ฮะ มังกรเป็นหัวหมา <laughs> อันนี้ก็ฉากแรกนะฮะในการต่อสู้นะผมเนาะ ปาบ 140,000 120,000 130,000อันนี้ตีทีเดียวกับตายนะฮะ ก็เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่น่าสนใจครับเป็น turn-based ด้วยนะฮะ ก็มาจากเซิร์ฟจีนนั่นแหละแต่นี้มันเข้ามาจะเป็นภาษาอังกฤษ เดี๋ยวรอมันเลิกสอน ผมเห็นว่ามันมีภาษาไทยด้วยนะ โอ้ยตัวนี้ฮิวโคตรแจ่มเลย อันนี้ฉากแรกก็ไม่มีอะไรครับสู้กับ บอสเนี่ยแนะนำ ตอนนี้มันเป็น CBT อยู่นะครับผม ตอนนี้ยัง CBT อยู่ เดี๋ยวรอเข้าจริง ใครมาลองทดสอบดูได้นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันทดสอบถึงไหนแล้วเห็นได้เขียนว่า CBT นะ ว่างานดีมาก ตัวละครมันน่ารักอ่ะ ไม่ใช่อะไรหรอกผม อย่าบอกว่าตัวนี้ที่เราเลือกมานะ อันนี้คุยกับ master อาจารย์นั่นเองเนี่ย กดอะไรไม่ได้เลยครับผม แล้วก็ช้าด้วย master เหมือนเด็กน้อยนะวิ่งตามอาจารย์ แล้วก็ลืมตาก็ตื่นมาเจอกับฉากนี้นะผม ไม่รู้ใครนะใส่หมวก เย้นะตัวละครมันน่ารักนะ อาชุชิ บองเบลคิคุอาโนเนะ ไปครับวิ่งไป ก็ไปหาเนื้อเรื่องนั่นแหละนะ ก็จะเจอเหมือนจอมมารมีออร่าสีม่วงนะ ตัวโกงหรือเปล่านี่มีคนมาช่วย น่ารักซะด้วยตัวนี้ หัวดำๆมีดาบ นี่ไง เอาวะ ต่อสู้ต่อนะ เฮ้ย อันนี้มันลินซี่ในเอเวอร์โซนี่ว่า <laughs> ร่างย่อเนี่ยผม นี่เป็นไง <laughs> ลินซี่ร่างย่อนะ ไม้เจ็บ คันคันไม้เจ็บ ไปเยี่ยงเนี่ยป้าบเขาให้เนี่ย ก็เวลาค้นหาใน store ฟิลิปปินส์ก็ชื่อเกมนะฮะ เดี๋ยวผมจะวางให้ตรง ชื่อเกมให้ตรงกับชื่อแอปเลยนะ โหลดมาได้เลย น่าเล่นไหมล่ะ เดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์ไหมตั้งค่า เดี๋ยวผมจะรอดูตั้งค่า อันนี้ให้มันสอนก่อนนะ ไปวิ่งไปครับผม นี่ตาม quest นางเอกเลย อันนี้น่าจะเป็นนางเอกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ จูจินอะไรเนี่ยครับผม นี่มาเจอหัวแดง เอาแล้วครับ หัวแดง เหมือนจะเก่งด้วยนะ เห็นเกรดมานานเหลืองๆไหมครับผมนะ เป็นจุดๆสีเหลืองๆนะ นี่เรามาช่วยแล้ว ไปเยี่ยงไปเยี่ยงเนี่ยไปเยี่ยงเนี่ยเบาจัดว่ะ นี่ท่าอุ้ย เด้งเลือดตัวเองได้ มันซ้ำแต่ตัวนี้ตัวเดียวเอง นี่ตัวดาบแม่งตีหมู่ ปะโถโคตรอลังการเนี่ย มีหัวใจด้วย โอเคกด skip ข้ามไปเลยนะฮะ เนื้อเรื่องมาแล้วจะมี ใครไม่รู้มานะครับผม ไม่สนใจครับ skip ข้าม เนี่ยดูฉากมันอลังการดีว่ะ นี่ฮะหลงจีนนะครับผมใส่แว่นตาอีกต่างหาก ให้เรากดเข้าตรงนี้นะผม อ๋อมาถึงเปิดกระชาฟรี1ใบ ไอเราก็นึกว่าอะไรเนี่ยฮะแม่งกระชา นึกว่าไปบุกโลกเอามาอะไรสักอย่างเนี่ย เอาเปิดมา น่าจะเป็นตัวที่ได้ทุกคนนะตัวนี้ ตัว R นะผมน่าจะเป็นตัวฮิว ไม่ฮิวก็เป็นเวทนะประมาณนั้น เขาให้เรามาจัดทีมคนหนึ่งนะผมฟลิปเข้ามา แสดงว่าไม่เกี่ยวกับตัวหลัก เอาละครับออกไปผจญภัย นี่3คนเรา นี่มาแล้วมาแล้ว นี่โคตรเท่ ไอตัวหลักเราอยู่หลังสุดเลยว่ะเหมือนเป็นแม่ทัพอ่ะ ตัวสวยดีนะตัวที่ได้มาตะกี้ ไปเยี่ยงดาบเนี่ยฟันหมู ไหนดูดิตัวใหม่ทำอะไรได้นะฮะ อย่าเพิ่งตาย โอ้ยตัวนี้ตัวฮิวหัวแดง อันนี้น่าจะเป็นเวทครับ เฮ้ยฟันดิลูกเอ้ย อ๋อเป็นเวทแล้วหนักด้วยนะ42โอเค เพราะว่ามันจะเป็น CBT อยู่นะแต่ว่ามันน่าจะเข้าไทยเร็วๆนี้แหละ ยังไงฝากกดไลค์กด subscribe เป็นเพื่อนกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมนะเพื่อนๆทุกท่าน กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารเกมใหม่ๆนะฮะ เอาแล้วครับได้อาวุธมาแล้วฮะจากท่านปรมาจารย์ มาดู line up นะฮะ อันนี้แถวหน้า line up เฮ้ยอ๋อนี่อาวุธอันนี้ไงถ้าไม่ตายนะฮะ โอเคไป 1-2 ต่อนะครับผม ตอนนี้ของจริงนะครับ 1-2 นะผม จะมีท่าไม่ตายนะฮะใช้ แถบด้านล่างด้านล่าง60ถึงจะใช้ได้นะผม ตัวนี้เก่งดีว่ะ ผมจะลองใช้ดูดิ เอาใช้แล้วครับผม เฮ้ยยัง นี่ฮะใช้แล้ว นี่คาถานะครับผม ช่วยได้เป็น damage นะ น่าจะเป็นคาถาของตัวหลักเราเลย ก็ยังว่ามันยืนทำไมด้านหลังมีประโยชน์ ใช้คาถาได้นะผมนะครับผมต่อไปก็ปลดระบบ ด่านต่อไปได้เลยนะ เริ่มมันแล้วตัวละครสวยด้วยนะฮะ โดยเฉพาะน้องคนล่าสุด ไปเยี่ยง ไอตัวฮิวไม่เท่าไหร่วะ ตัวเวทกับตัวดาบ แข็งแกร่งนะผม เฮ้ยอันนี้ผมอัดคลิปใคร <laughs> มันเด้งได้ไงวะ subscribe เด้งเฉย นี่สวยงาม ต่อไปก็เลเวล3แล้วนะฮะ มันก็ไม่สอนอะไรแล้วมันแค่ไปต่อเรื่อยๆครับผม มีการตั้งค่าแล้ว auto โอ้ยงี้เขายังชั่วหน่อยครับ auto เลยนะฮะ เดี๋ยวมันใช้ skill อันล่างเอง แต่ว่าไอ้เหลืองๆ4จุดนี้มันคืออะไรมันผมไม่แน่ใจ skill ถ้าไม่ตายหรือเปล่า ไอ้เยี่ยงเรียบร้อยอุ้ยแรงจัด ศัตรูก็แรงครับ100 กว่า เรา100เหมือนกันนะ อย่าเพิ่งไปอัพเยอะนะเพราะว่ามันเป็นตัว R ใครลองเล่นเยอะๆก็จัดไป เกมดีมาอีกแล้วท่าน ใครสายขี้เหงานี่ subscribe ช่องผมนี่หายเหงาเลยนะ ถ้าผมมีเวลามันเยอะกว่านี้อีกครับเกมมาทั้งแบบเกมกระจอกเกมกากๆเกมอะไรเพียบเลย แต่ผมก็คัดสรรมาให้เพื่อนๆดีๆหน่อยแค่นั้นเอง วันไหนไม่มีเกมลงก็ลงเกมกระจอกก็อย่าด่ากันแล้วกัน <laughs> เนาะ ยังดีกว่าไม่ได้ลงนะ แต่เกมเนี้ยช่วงเนี้ย store ฟิลิปปินส์แม่งมาตึมเลยครับผม ต่อ VPN ทั้งนั้นเลย ก็แนะนำแล้วกันต่อ VPN store ฟิลิปปินส์เนี่ยง่ายๆเลย โอ้โหอย่างละ200โดนแล้วโดนแล้วนี่โดนแล้ว เกือบตายนะผม ไปยัง ไม่เด้งเลือดว่ะ เดี๋ยวรอคาถา โอ้ยเกือบตายนะ เฮ้ยทำไมไม่สอนแล้วกลับไปเลยวะ <laughs> นี่มันด่านไหนด่านโอ้โหมาไกลแล้วเนี่ย ไป ลองกดออกไปดูก่อนนะผม โอเคมันให้ออก ให้มาอัพทีมโอเคนะฮะนี่ ตอนนี้อัพไปได้เลยครับผมโคตรเก่งเลย จะอัพตันแค่5นะผม อันนี้ด้วยอัพไป ต่อไป อ๋อมี spirit rank โอเคอัพไป ก็เก็บหินนะครับแล้วก็อัพขั้นได้อีกครับผม จะทำให้เราความสามารถเก่งขึ้นนี่ ก็กลายเป็นบวก1นะผม ตะกี้เราเกือบแพ้ โอเค มาดูกันว่ามีภาษาไทยไหม อ้าวมันยังสอนอยู่อีกนะครับผม ชิปหายแล้ว
I try to be human, find a solution, my evolution. A place like this, it didn't exist, we made it like
นี่คืออะไรครับ New Chapter ไม่ไปอ่ะ ไม่ได้ครับมันบังคับ ไป chapter 2นะฮะ เฮ้ยมันบังคับว่ะ เล่นไปก่อนครับเผื่อมันแจกใบกระชา ถือว่างานดีแล้วก็ตัวเล็กน่ารักมาก แบบนี้น่ารักดี turn-based ด้วยภาพสวย อย่าบอกนะมีเรือด้วยโอ้โหโคตรเซ็งเลย อย่าบอกนะมีสำรวจเรือ บ้านเราเป็นเรืออะไรอีกเงี้ย คูณ2เป็นคูณ3ได้ครับผม 4ได้ไหม4อีกโอ้โห อย่างนี้เขายังชั่วหน่อยมันเลยเนี่ย งานไวงานไวอุ้ยอัพปุ๊บแม่ง400กว่าเลยอะ ขนาดตัวกากๆเนี่ย ยอดหนังแขกนะฮะ ให้ไปไหนไหม เฮ้ย มันให้เราเดินเองว่ะ เนี่ยมันให้เราเดินเอง แล้วเรือมีอยู่แค่นี้ <laughs> อ๋อมีข้างล่างอีก โอเคก็ทำภารกิจให้หมดนะฮะ มีหมอกดำมาว่ะ ก็เพื่อนเรานี่ว่ะ มันไม่ตั้งปุ่มให้นะ BlueStacks ต้องวิ่งเองนะผม เดี๋ยวตั้งปุ่มเอง ไม่รู้มันพาลงมาปรึกษาอะไรนะฮะ เอ้าแปลงเป็นคนละคน กลายเป็นหมาจิ้งจอก อ้าวตบเราด้วย <laughs> อย่างนี้มันต้องโดนกระทืบนะฮะ แฟบ600กว่า อุ้ยฮิวแรงขึ้น200กว่า นี่ ไม่ต้องกลัวนะฮะ เบิ้ลอีกที สวยงาม แค่นี้ก็สบายแล้ว โอ้ยิ่งลิ่งยิ่งเพลิน ออกไปก่อนดีกว่าไหม ไปดูก่อนมีภาษาไทยหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวไอ้ที่คลิปจะยาวเกินไปนะครับผม เล่นไปเล่นมา17นาทีแล้วอ่ะ ตั้งค่า ไอ เฮ้ยนี่ไง ไม่มีว่าไอ้ทำไมมันมีภาษาไทยในนั้นวะ ในหน้าปกมันมีอ่ะ <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันครับเดี๋ยวคลิปจะยาวใครจะลองเล่นก็โหลดไม่มีลิงก์นะฮะต้องโหลดต่อ VPN เท่านั้นแล้วก็ชื่อเกมก็ Copy ตามหัวข้อ stream ไปวางเจอได้เลยครับผมยังไงเจอกันใหม่ทุกท่านสวัสดีครับผม
Go pick the bad or the good, got a glass halfway.